สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทาง Coinbase กันอยู่นะครับก็พูดมา 2-3 วันแล้วนะในขณะนี้เมื่อวานนี้ก็พูดถึงกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นความกังวลใจแล้วกันนะของนักลงทุนหลายๆคนนะครับผมคิดว่าโดยเฉพาะ CEO Coinbase อย่างคุณ Brian Armstrong ก็คงจะกังวลหนักกว่าใครเพื่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันอย่าง Kraken ตอนนี้ก็ถูกระงับการ staking Ethereum ไปแล้วนั่นแหละนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่า Coinbase จะเป็นรายต่อไปที่โดนระงับการ stake Ethereum หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้จะระงับอะไรหรือเปล่าแต่ตลาดเนี่ยเรียกได้ว่าระงับกำไรเราไปแล้วนะครับผมรู้ว่าร่วงไปแล้วนั่นแหละนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณ Brian Armstrong ก็ได้ออกมาทวีตนะครับบอกว่าทาง Coinbase เนี่ยก็จะยังสู้นั่นแหละนะในเรื่องของเสรีภาพนะครับในเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะครับก็ความตั้งใจของเขาเนี่ยก็จะทำให้ Coinbase เป็นอีกหนึ่ง exchange ที่เขาเรียกว่าอะไรมีความ ไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าให้คนเนี่ย trust Coinbase เจ้านี้ที่สุดในโลกมนุษย์ใบนี้เลยก็ว่าได้ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่คุณ Brian Armstrong ก็กำลังจะสู้กับ SEC หรือว่าสู้กับทางกลต.อยู่ในณขณะนี้ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่านะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่ก็ถือว่าคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่อะไรง่ายๆนะฮะน่าจะยากอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทาง Coinbase จะโดนเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ทั้งนั้นถ้า Coinbase โดนบางทีมันอาจที่จะ เหมือนแบบคนก็เก็งกันแหละนะว่าเฮ้ย Coinbase จะโดนเมื่อไหร่ Coinbase จะโดนเมื่อไหร่ถ้าโดนปุ๊บจะแดงหรือไม่บางทีมันอาจจะเขียวก็ได้นะก็คือคนตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ price in กันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเก็งแหละว่าCoinbase น่าจะโดนอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่า move นี้สำหรับกลต.สหรัฐที่เขาบอกว่าจะไม่ให้ retail customer นะอันนี้เขาบอกว่า retail customer นะครับหรือว่าลูกค้ารายย่อยนั่นแหละจะไม่ให้มา stake Ethereum เนี่ย สุดท้ายแล้วจอมเป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะให้เฉพาะรายใหญ่หรือยังไงนะฮะนี่ก็ไม่รู้เนาะจะให้แบบลูกค้าสถาบันเกรดเท่านั้นหรือเปล่าที่สามารถเข้ามา stake ETH ได้อะไรแบบนี้นะคือรายย่อยไม่สามารถ stake ได้อะไรแบบนี้หรออะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ผมคิดว่า ยังมีในเรื่องของโลก DeFi ถูกต้องไหมหลายคนที่อยากจะไป stake ก็คงจะ ไป stake ที่อื่นนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่า Kraken ที่มีการ stake ETH เนี่ยราวๆ 1.2 ล้านในณขณะนี้ถือว่าเป็นความใหญ่ระดับที่3นะครับซึ่งระดับที่4เนี่ยก็คือ Binance นั่นเองนะก็ที่1ก็คือ Lido นั่นแหละในณขณะนี้นะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทาง Kraken ก็ถูกระงับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับให้กับทางกลต.สหรัฐด้วยราวๆ 1,000 ล้านบาทหรือว่า30ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองในณขณะนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าก็มีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของการ staking นะครับทั้งเป็น centralized exchange หรือว่าเป็น DeFi นะครับก็อาจที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะให้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากที่จะให้หลงลืมกันไปว่าทาง Binance ก็มีในเรื่องของการ stake ETH ด้วยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อเหรียญ BNB เหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าเหรียญ BNB หรือว่า Binance เนี่ย ถือว่ามีการ stake เป็นลำดับที่ 4 นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับนะเรียกได้ว่าผมไม่เล็กนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า โอเค ถ้า Coinbase มีปัญหาจริงๆเนี่ย Binance จะได้อานิสงส์หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกที แต่ผมคิดว่า Lido น่าจะได้อานิสงส์ ไปเต็มๆนั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทาง Coinbase ก็มี supply อยู่ราวๆ1ล้าน ETH ในณขณะนี้นะครับนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว เกมบทสรุปจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆทาง Rocket Pool เนี่ยที่ถือว่าทำคล้ายๆกับ Lido นั่นแหละเนาะเป็น Ethereum Staking Service นะครับ ก็ตอนนี้เม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้าไปแล้วถึง 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยแล้วนั่นเองในณขณะนี้นะครับ ก็ทำให้ To the Moon ขึ้นมาแซงใครเพื่อนแซงตลาดแดงๆในขณะนี้แต่ Rocket Pool หรือว่าเหรียญ RPL เนี่ยพุ่งขึ้นมาสวนกระแส ในตอนนี้ซึ่งส่วนหนึ่งคนก็อย่างที่บอกนะว่าเก็งกันแหละว่า น่าที่จะทำให้โปรเจกต์ต่างๆที่เป็น DeFi ที่ทำในเรื่องของการ staking เนี่ยคึกคักขึ้นมาได้นะฮะทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ AI กันบ้างนะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นกระแส อยู่อย่างต่อเนื่องนะคลิปวิดีโอที่แล้วผมก็ได้พูดถึงว่าโอ้โหหลายๆโปรเจกต์ต่างๆ ก็มาออกมาพูดถึงว่าเฮ้ยบล็อกเชนของฉันเนี่ยก็เอาด้วยนะ หรือว่าบล็อกเชนของฉันเนี่ยก็รองรับ AI ด้วยเหมือนกัน ถ้ามันจะเป็นกระแสฉันก็สามารถที่จะขึ้นขบวนนี้ไปด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ถือว่าหลายๆบล็อกเชนก็ออกมาพูดถึง present ในตัวเองเหมือนกันว่าเออฉันก็เกี่ยวกับ AI นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่า AI ในช่วงนี้โอเคมัน peak ไปเป็นเดือนๆแล้วเนาะเราไม่รู้ว่ามันจะ peak ต่อไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ Metaverse มีในเรื่องของ Facebook เปลี่ยนชื่อเป็น Meta โอเคก็พุ่งขึ้นไปเป็นเดือนๆถูกต้องไหม และมันก็ร่วงลงมาด้วยเหมือนกันเพื่อนๆเราไม่รู้ว่าครั้งนี้ ChatGPT เนี่ยหรือว่า AI กระแส AI ที่กำลังมาแรงในขณะนี้มันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อเหรียญ AI และโอเคมันพัมขึ้นไป มันจะลงมาแรงแค่ไหน อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าใครมีอยู่ผมคิดว่าก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะให้ take profit อะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน แต่ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะลงมาได้แรงนั่นแหละนะครับ ซึ่งล่าสุดทาง Tron ก็ออกมาพูดถึงด้วยนะฮะว่า ตัว Liquid Staking ของ Tron เนี่ยก็กำลังที่จะมา ซึ่งเป็น Liquid Staking ที่ใช้ AI ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่า คือ อะไรอะ Luna Crash Tron ก็ทำ USDD หรือว่าทำ Stablecoin ออกมาทันที Staking หรือว่า Lido Coinbase ที่กำลังมีประเด็นมีปัญหากันอยู่ในขณะนี้ Tron ก็เอาด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าทำ Liquid Staking ด้วยและใช้ AI บวกไปซะอีกนะฮะโอ้โหอะไรจะเทพขนาดนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่แฟนๆ Tron น่าจะชื่นชอบกันนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะเพื่อนๆนะก็ถือว่าเหรียญ AI อย่างที่บอกว่าพุ่งขึ้นไป to the moon อยู่ทุกตัวในขณะนี้เราไม่รู้ว่าโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ก็โอเคราคามันพุ่งไปแล้วนั่นแหละ ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าหลังจากนี้ จะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งผมก็มีคลิปวิดีโอจากพี่อาร์ตเนาะที่ได้เข้ามาไลฟ์กันในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้หรือว่าไลฟ์ก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับได้พูดถึงมุมมองต่อเหรียญ AI เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับเฮ้ยพี่อาร์ตมองว่า AI มันจะยังไงมันเป็น story ที่ดีไหมหรือว่ามันเป็น story แค่ความกาวเฉยๆอะไรแบบนี้ฮะ
ผมตอบตรงๆได้เลยคุณเข้มผมตอบตรงๆได้เลยผมบอกว่ามัน
อืม
over value เดี๋ยวฟังเหตุผลด้วยเพราะอะไร
ดีเลยครับดีเลยครับดีจะได้รู้ว่าแนวทางที่พี่อาร์ตวิเคราะห์หรือว่าคิดเนี่ยคิดยังไงนะเผื่อเพื่อนๆจะได้ไปประกอบการพิจารณานะครับ
อ่ะ เนี่ยครับตอนนั้นผมไปออกช่องคุณก๊อฟหล่อลงทุนแล้วผมก็ไปเปิดเหรียญตัวนี้ให้ดูคือ Fetch AI Fetch AI เนี่ยคือทำเรื่องอันเนี้ยเหมือนเดิมอ่ะคุณเข้มเนี่ยเห็นไหมหลุดป้าแดงทำไงคุณเข้มอ่ะคุณเข้มหลุดป้าแดงทำไง
อืม อา ไปก่อนแล้วนะครับมีคนตาย
เอารอบนี้เหมือนเดิมเอารอบนี้เหมือนเดิมรอบนี้ป้าเขียวหลุดป้าเขียวทำไง ไปดิ
ไปก่อนอืม
ใช่ฉะนั้นแค่นั้นเองฉะนั้นตอนนั้นผมเปิดมาผมก็ลองอธิบายให้ฟังอ่ะ Fetch เนี่ยนะเขาเป็นตัวทำ artificial intelligence หรือ AI นะครับที่เขาทำเสมือนตัวตนเสมือนของเราบางคนบอกเอ้ยเอามาคุยแก้โรคซึมเศร้าแก้เหงาเหรือไม่ใช่มันจะจำว่าเวลาคุณจองโรงแรมคุณชอบจองห้องแบบไหน
อืม
double bed single bed เวลาไปภูเก็ตชอบรถทัวร์ชอบรถแดงหรือชอบแท็กซี่ท้องถิ่นเวลานั่งเครื่องบินชอบ business class economic class หรือว่าอะไรซึ่งตรงเนี้ย ต่อไปเวลาเราจะไปภูเก็ตใช่ไหมเราก็จะพิมพ์ไปว่าจองไปภูเก็ตมันก็จะจองเครื่องบินรูปแบบที่เราชอบจองโรงแรมแบบที่เราชอบจองรถแบบชอบอัตโนมัติแค่นั้นเองผมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันขึ้นมาแบบนี้แล้วทีเนี้ยผมก็มาบอกว่าโอเค
อืม
ตัวนี้ที่ผมไปพูดในไลฟ์ลงทุนได้บ้างครับ ที่ผมแคปมาไม่ใช่จะเคลมผลงานนะครับแต่ผมจะมาเตือนถ้าใครมีแบ่งขายเลยเหมือนที่ผมพูดในไลฟ์เนี่ยแล้วผม list ชื่อเหรียญไม่มีกักกึกนะ GRT AGIX Orai Fed NMR Ocean กลุ่ม AI พวกนี้เนี่ยแล้วผมเน้นยังไม่พร้อมใช้งาน
ยังไม่พร้อม อื้อฮือ
มันยังไม่พร้อมใช้งานแต่มันมาสู่สายตาโลกธีมนี้มันขึ้นมาเพราะ AI มาสู่สายตามนุษย์อีกครั้งเพราะ Chat GPT ฉะนั้นแบ่งขายนะครับผมมองว่ามัน over value แล้วนี่คือการวิเคราะห์ว่ามัน
อืม
over value คือคุณต้องเข้าใจว่ามันขึ้นมาเพราะอะไรพอคุณเริ่มเข้าใจว่า over value หลุดป้าเขียวป้าแดงปุ๊บผมไปแน่นอน
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Microsoft กันบ้างนะครับล่าสุดก็ shutdown ทีม Metaverse หรือว่าแผนก Metaverse แล้วในขณะนี้นะเพื่อนๆก็แผนกนี้มีคนราวๆ100คนนั่นแหละเนาะก็เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่มีการ hype ของกระแส Metaverse มาก่อนนั้นถูกต้องไหมแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ Microsoft ก็ไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่แล้วในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าไปโฟกัส กับ AI อย่างเต็มที่ในตอนนี้นะแล้วก็มีข่าวกับในเรื่องของตัว ChatGPT นะครับแล้วก็ จะเอามาใช้หรือว่าเอา AI เนี่ยมาใช้ใน Search Engine อย่าง Bing นะครับผมหรือว่า Bing นั่นแหละเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง Search Engine ที่กำลังที่จะมาแข่งกับ Google นั่นเองนะครับก็เลยได้ส่งผลให้ Google ช่วงนี้ราคาลงไปอยู่พอสมควร เพราะคนก็กังวลแหละว่าเฮ้ย Microsoft จะขึ้นมาชนะหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะ ก็คงจะตอบไม่ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆมองกันยังไงสำหรับ Microsoft Google ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ หรือว่ามองยังไงกับ AI ในณขณะนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ
ก่อนที่จะไปเรื่องถัดไปนะครับ ขอคั่นด้วย Bybit แล้วก็ Bitget สักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะฮะ ตอนนี้มีส่วนลดสำหรับแฟนๆ Crypto Dog เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ได้ส่วนลดฟิวเจอร์ 15%นะครับ แล้วก็ Bybit ตอนนี้มีโบนัส 50 USD สำหรับ User ใหม่นะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็ย้ำอย่างเช่นเคยว่าถ้าเทรด spot หรือว่าการเก็บออมในระยะยาวเนี่ยยังไงผมก็แนะนำ Hardware Wallet อยู่แล้วนะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นความเสี่ยงนะครับ ยังไงระมัดระวังแล้วก็ศึกษากันให้ดีนะครับ ต่อให้มี Proof of Reserve อย่างทั้ง 2 Exchange เจ้าดังแบบนี้ เราก็ต้องเก็บเงินด้วยตัวเองกันด้วยนะครับเพื่อนๆ หรือว่าต้องหาวิธีดูแลเงินของเราด้วยนะครับ เพราะว่าโลกคริปโตเขาออกแบบมาให้เราเก็บเงินได้ด้วยตัวเองถูกต้องไหมยังไงศึกษาในเรื่องของ Hardware Wallet กันเอาไว้ด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลกันเนาะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อนะครับ ผู้โชคดีก็คือคุณทพนัทนะครับผมทพนัทนะอีกท่านหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งพอดีผมลืมจับก็ขอจับ2ท่านเลยนะ อีกท่านหนึ่งก็คือ คุณ จีซานนะครับผมคุณจีซานนะโอเคก็ทักเข้ามาที่ LINE @cryptodog ได้ทั้ง2ท่านเลยนะทักเข้ามาแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการส่งของรางวัลส่งเสื้อ ไปให้นะครับผมโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ